ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ เย้ และแล้วนะคะ วันนี้นุชชี่ก็จะมาเปิดประวัติของตัวเหรินเจียหลุนนะคะ หรือว่าอาเลนเหลินที่เขาเป็นขึ้นชื่อว่าพระเอกที่หวงตัวสุดๆ แต่กลับมีภาพที่เขาอะเปลือยอกซิกแพคในเรื่องของทาสปีศาจนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เขาเคยจะเดบิวต์กลายไปเป็นศิลปินของทางจีนแล้วก็เกาหลีใต้ แต่ทำไมตอนนี้ก็ถึงกลายมาเป็นนักแสดงที่แบบโด่งดังจากเรื่องนี้นะ ต้องไปตามลุ้นกันต่อในตัวประวัติของทางเหรินเจียหลุนนะว่าเส้นทางอะไรที่ทำให้เขาว่าโด่งดังมาได้ถึงตอนนี้นะคะ ไปตามกันต่อได้ในคลิปเลยค่ะ เย้เหรินเจียหลุนนะ หรือว่าอันเลนเหลิน เขาเกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่ซานตง ตอนนี้ก็อายุ สามสิบสาม ปีแล้วนะ ig ของเขาก็คือ อาร์ เจ underscore leader underscore anlen จะบอกว่าเขาเคยเป็นนักกีฬาปิงปองอาชีพมาก่อน มาเล่นตั้งแต่ตอนอายุ เก้า ขวบแล้วนะ แล้วเขาก็ซ้อมอย่างหนักเลยจนอายุ สิบหก ปี เขาก็เกิดอาการบาดเจ็บ มันเป็นอาการบาดเจ็บที่แบบทั้งบาดเจ็บเก่าและบาดเจ็บใหม่ เขาเลยต้องถอดตัวจากการเป็นนักกีฬาปิงปองอาชีพ แล้วก็อย่างที่เกริ่นนำไปตอนต้นคลิปนะว่าเขาเคยจะเดบิวต์เป็นบอยแบนด์จีนเกาหลีใต้ เป็นเพราะเขาเองมีความสามารถในการทั้งร้องแรปแล้วก็เต้น แล้วก็ร้องเพลงได้เพราะอย่างมากนะ แต่ก็ต้องล้มเลิกไปด้วยไม่รู้สาเหตุตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และเขาก็มาเอาดีด้านการแสดง และซีรีส์เรื่องแรกที่มาเดบิวต์งานของเขาก็คือจูเซียนกระบี่เทพสังหารปี สองพันสิบหก ต่อมาก็มีศึกชิงบัลลังก์ราชวงศ์ถังหรือว่า The Glory of Tang Dynasty มีฉายทาง วี ที วี ด้วยนะ ในเรื่องนี้หลุนเกอรับบทเป็นอ๋องกวางผิงทั้งสองภาคเลย แล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบละครซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะ ต่อมาปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีโอกาสได้เล่นทางซีรีส์ตีเหลินเจียนักสืบราชวงศ์ถัง แล้วก็เรื่องที่ทำให้เขาดังเป็นพลุแตกแล้วก็ประสบความสำเร็จนะก็คือเรื่องลิขิตรักนางพญางูขาว ในเรื่องนี้เล่นคู่กับหยางจือด้วย แล้วก็มีฉายทางโมโนแม็กซ์นะไปตามกันได้ แล้วก็ซีรีส์ที่ทำให้เขาว่าโด่งดังมากๆนะก็คือเรื่ององครักษ์เสื้อแพรปี สองพันสิบเก้า มีฉายทาง วี ที วี แล้วก็ True ไอ ดี นะ เป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนที่เขาดังเป็นพลุแตกมากๆ ได้รับทั้งคำชมแล้วก็ความนิยมอย่างมากเลย จนทำให้เขาได้อันดับขึ้นเป็นนักแสดงยอดนิยมในปีนี้เลย ในเรื่องนี้หลุนเกอรับบทเป็นองครักษ์ลู่อี้ เก่งกาจดุดันฆ่าคนตาไม่กระพริบ แล้วก็เป็นคู่ปรับกับมือปราบหญิงหยวนจินเสีย ซึ่งทั้งคู่ไม่ได้ชอบหน้ากันตั้งแต่แรกนะ แต่ก็ต้องมาทำงานด้วยกัน จนความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนค่อยๆเปลี่ยนไป ต่อมาปี สองพันยี่สิบ สายลับจักจั่น เป็นแนวสายลับ อิงประวัติศาสตร์การเมืองของจีน ในเรื่องนี้ทางหลุนเกอรับบทเป็นเยี่ยชง เป็นชายหนุ่มที่มีเลือดรักชาติและก็อุดมการณ์คอมมิวนิสต์ ถูกคัดเลือกให้ไปทำภารกิจรับใช้ชาติด้วยการปลอมตัวเป็นสายลับ ซึ่งในเรื่องนี้หลุนเกอนะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยนะว่าเขาได้เล่นค่อนข้างที่จะสะใจมาก เพราะเขาว่าปล่อยไปตามธรรมชาติเลย ไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่เป็นซีรีส์ย้อนยุคที่จะต้องวางมาดมากๆ ก็ไปตามดูกันต่อได้ในทางโมโนแม็กซ์นะ ต่อมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระตุกรักหัวใจไฟช็อตมีฉายทาง วี ที วี เห็นเขาแสดงบทบาทในซีรีส์จีนพีเรียดมาตลอดใช่ไหม แต่เขาก็มีผลงานแสดงทางซีรีส์จีนในปัจจุบันกันบ้างนะ เขาได้เล่นเป็นบอสกู้ที่มีนิสัยเย็นชาปากร้าย แล้วก็ไร้ใจ เป็นบอสที่แบบว่าทำหน้านิ่ง ห้ามโกรธ ห้ามดีใจ ห้ามรักด้วย เพราะทางหมอสั่ง เพราะไม่อย่างนั้นหัวใจเทียมของเขาก็จะเกิดไฟช็อตขึ้นมา ฉะนั้นเขาจะห้ามทำอะไรที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แล้วก็มีเรื่องแปลกก็คือเมื่อเขาได้เจอกับเจียงเสี่ยวหนิงนางเอกของเรื่อง เขาไม่สามารถช็อตเธอได้ ทำให้บอสกู้เริ่มสนใจในตัวเธอคนนี้เป็นอย่างมาก ก็ไปดูกันต่อได้ใน วี ที วี นะ เป็นซีรีส์ที่น่ารักจริงๆ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางนุชชีก็มารู้จักตัวหลุนเกอในเรื่องนี้เหมือนกัน เรื่อง One and Only หรือว่าทุกชาติภพกระดูกงดงามภาคอดีต ในเรื่องรับบทเป็นท่านอ๋องหนานเฉิน เป็นยอดนักรบที่แบบซื่อสัตย์ แล้วเขาก็เคยให้คำสาบานกับทางฮ่องเต้ไว้ด้วยว่าจะจงรักภักดีต่อแผ่นดิน แล้วก็จะไม่แต่งงานจะไม่มีทายาท แต่เมื่อเขามาเจอกับนางเอกก็คือไปลู่ในเรื่องนี้ก็คือคุณหนูที่แบบสูงศักดิ์ซืออี เป็นลูกศิษย์คนที่สิบเอ็ดของเขา แล้วก็เป็นว่าที่พระชายาของรัชทายาทด้วย ความสัมพันธ์ของพวกเขาจึงค่อยๆพัฒนาขึ้น แต่ก็ไม่อาจสมหวังได้ในภาคอดีตนะ จนมาถึงภาคปัจจุบัน Forever and Ever ทางนางเอกก็คือเป็นนักพากย์เสียงสาวแสนสวยเป็นไปลู่เหมือนกันนะ ส่วนทางเจียหลุนเป็นศาสตราจารย์วิชาเคมี ที่ตอนนี้ทางนางเอกจำอดีตได้ แต่ทัวทางพระเอกจำอะไรไม่ได้เลย แต่สุดท้ายแล้วความรักของพวกเขาทั้งสองคนก็ลงเอยกันได้ด้วยดี ทั้งสองภาคนะน่าติดตามกันได้นะ ไปดูกันได้ทาง วี ที วี หรือว่า iQIYI นะ แล้วก็ในเรื่องปัจจุบันหรือว่าทาสปีศาจที่ทุกคนกำลังรอคอยนะ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็กำลังจะฉายทางโมโนแม็กซ์นะ ในเรื่องนี้ทางหลุนเกอรับบทเป็นฉางอี้ เป็นปีศาจเงือกหนุ่มที่มีใบหน้าหล่อเหลา แล้วเขาก็อ่อนโยนกับมนุษย์เป็นอย่างมาก ในเรื่องนี้เขาแสดงคู่กับตีลี่เลอปา ในเรื่องตีลี่เลอปาเป็นผู้บัญชาการปีศาจ เธอได้รับมอบหมายให้ฝึกฉางอี้ให้เขาพูดได้ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวฉางอี้เขาพูดได้ตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่เขาไม่ยอมพูด แล้วก็ด้วยความผูกพันของเขาทั้งสองคนนะ จึงค่อยๆตกหลุมรักกันและกันเอง แต่จะบอกนะว่าเรื่องนี้นุชไปดูทางต้นคลิปแล้วอะทางฉางอี้ได้ต้องการที่จะแก้แค้นนางเอก เอาเฮ้ยกลายเป็นว่าจากความรักกลายเป็นความแก้แค้น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นต้องไปรอดูนะ รอทางโมโนแม็กเขามาฉายให้เราดูกันละกัน จะบอกว่ามีซีรีส์ที่เขาอะรับเล่นถึงสามเรื่องด้วยกันนะ นั่นก็คือเรื่องแรก Blue Flame เป็นซีรีส์จีนแนวสายอาชีพนะ ในเรื่องเนี้ยรับบทเล่นคู่กับเฉินเซียวอิน ซึ่งนางเอกก็คือถีหลันในเรื่อง Novel Land นั่นเองทุกคนน่าจะเคยดูกันแล้วนะ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักดับเพลิงที่ต้องเสี่ยงชีวิตไปช่วยเหลือคนอื่น เรื่องต่อไปเรื่องใหม่ก็คือ Welcome เป็นซีรีส์จีนแนวพีเรียดแฟนตาซี บอกเล่าเรื่องราวความรักของเทพสงครามที่อยู่มานานกว่าพันปี จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เจอกับจอมโจรสาวผู้รักความยุติธรรม ซึ่งนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่จะค่อยๆเผยให้เห็นพรหมลิขิตกว่าพันปีของพวกเขาทั้งสองคน นางเอกในเรื่องนี้ก็คือลี่ซิน เป็นนางเอกเรื่อง The Wolf หมาป่าจอมราชันนั่นเอง เรื่องนี้นุชอยากดูสุดๆไปเลยนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องใหม่ของเขาก็คือเรื่อง Heart เพิ่งเปิดกล้องวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะ ในเรื่องนี้เขาเล่นคู่กับ Angela Baby เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต กับนักเขียนนิยายหนุ่มที่กำลังที่จะวางแผนดันนิยายจิตวิทยาของเขาเองไปสร้างเป็นบทละคร ซึ่งเขาก็เลยต้องติดต่อนางเอกให้มาเป็นที่ปรึกษาของเขา และความรักของพวกเขาทั้งสองคนก็เลยเกิดขึ้น แล้วก็ข่าวลือที่นุชได้เกริ่นนำไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปใช่ไหมว่าหลุนเกอเป็นพระเอกที่แบบหวงตัวสุดๆ นั่นก็คือในเรื่องทาสปีศาจเห็นใช่ไหมว่าเขาอะได้แบบว่าเป็นเงือกหนุ่มแล้วก็โชว์ซิกแพคของตัวเอง แต่มีคนจับโปะได้นะว่าซิกแพคที่เขาใส่อะมันเป็นแบบว่าซิกแพคปลอมที่แบบมาติดตัวกับทางหลุนเกอนั่นเอง เป็นเพราะเรื่องนี้ทางเหรินเจียหลุนนะเขาอะต้องลดน้ำหนัก พอเขาลดน้ำหนักอะจะทำให้เขาอะมีกล้ามเนื้อแบบแล้วก็แบบโชว์ซิกแพคแน่นปึกขนาดนั้นได้ยังไง ก็เลยต้องมีการใช้เทคนิคที่แบบว่ามาทำให้เขาอะกล้ามเนื้อแน่นนะสุดๆก็ลองไปดูในภาพนะลองดูซิว่าเอ๊ะทำไมมันถึงจับโป๊ะเป็นเพราะมันเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งมันจริงๆมันเห็นชัดขนาดนั้นจริงๆค่ะแล้วก็ข่าวลือที่แบบช็อกวงการสุดๆสำหรับแฟนคลับของหลุนเกอนะก็คือ ในวันที่ เจ็ด มีนาปี สองพันสิบเจ็ด นะทางหลุนเกอได้เปิดตัวแฟนสาวเลิงเว่ยป๋อครั้งแรกแล้วเขาก็ยังได้เขียนโพสต์ด้วยว่าวันที่รู้จักกันวันนั้นแสงอาทิตย์กำลังดีก็จูงมือกันแบบนี้มา ห้า ปีแล้ว อนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นวันสุขหรือวันทุกข์ ผมก็จะขออยู่เคียงข้างคุณเหนียฮวน เฮ้ยก็คือเหนียฮวนอะจะเป็นชื่อของทางแฟนของทางเหรินเจียหลุนนั่นเอง แล้วก็ปีต่อไปปี สองพันสิบแปด เขาได้โพสต์ภาพจับมือกับเด็กน้อยนะที่เป็นเด็กทารกนั่นก็คือลูกของเขานั่นเองซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปตั้งแต่ปีที่เขาโพสใช่ไหมว่าเขาอะคบกับแฟนเนี่ยฮวนมาตั้งแต่ ห้า ปีแล้ว แปลว่าเขาอะคบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นปีแรกๆที่เขาอะได้รับเล่นซีรีส์เลยนะ ก็คือเขาคบตั้งแต่ตอนที่เขาอะยังไม่มีชื่อเสียง จนตอนนี้เขามีชื่อเสียงเขาก็ยังคงที่จะรักแน่นแล้วก็มั่นคงกับแฟนคนนี้อยู่ จนเขาได้แต่งงานแล้วก็มีลูกนะ ซึ่งเขาก็เป็นนักแสดงมากฝีมือจริงๆ เพราะเขาเลือกที่จะเปิดตัวแฟนตอนที่เขาดังสุดๆตั้งแต่ตอนตัวองครักษ์เสื้อแพรนู่นเลยนะ แล้วก็มาเปิดตัวว่ามีลูกตอนที่ตัวเองก็ดังสุดขีด แล้วก็จะบอกว่าการที่เขามาเปิดตัวแบบนี้นะ ทางต้นสังกัดก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ด้วย ตัวเขาเองอะไม่ค่อยที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องลูกกับภรรยาเขาเท่าไหร่นะ แต่เขาก็ไม่ได้ปิดเรื่องนี้เนาะ แล้วก็จะบอกว่าตัวเขาเองอะเขาให้เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องศักยภาพแล้วก็ความสามารถมากกว่าเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาเนาะ แล้วก็เขาเป็นพระเอกที่ไม่จูบจริงหรือว่าไม่รับบทเลิฟซีนในเรื่องนั่นเอง เป็นเพราะทางเหรินเจียหลุนป่วยเป็นโรคปอด เพราะถ่ายทำอย่างหนักตั้งแต่ซีรีส์เรื่องต้าถังแล้ว แต่พอมาเรื่องทุกชาติภพก็จูบจริงแล้วนะ เขาน่าจะรักษาหายแล้วแหละ เป็นยังไงกันบ้างกับประวัติของทางเหรินเจียหลุนเห็นปะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซีรีส์ที่เขาอะไม่จูบจริง ซีรีส์ที่โชว์ซิกแพคแล้วก็มีคนจับโปะได้ หรือว่าเป็นข่าวที่เขานะเปิดตัวทั้งลูกและภรรยาของเขาก็คือเป็นข่าวแบบช็อกวงการไปเลยนะ ก็ถ้ายังไงวันนี้นุกขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้นุกขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เย้